हे गजानन तू आदीश्वर, तू परमेश्वर, तूच ईश्वर.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน พบกับช่อง Tip Story นะคะ ประวัติพระอุปคุตเป็นพระเถระเจ้าที่เกิดขึ้นในช่วงยุคหลังของพระพุทธเจ้า ท่านได้กล่าวไว้ว่าพระอุปคุตท่านเป็นบุตรของเศรษฐีเมืองมถุรา เมืองนี้อยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาประเทศอินเดีย เกิดหลังที่พระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วประมาณ สองร้อย ปี แต่เนื่องจากบิดาของท่านได้เคยสัญญาก่อนที่จะมีท่าน ท่านได้สัญญาต่อพระสานวารีว่าถ้าหากท่านมีบุตรชายจะให้ออกบวชจนกระทั่งท่านได้บุตรชายแล้วก็คือพระอุปคุตเมื่อพระอุปคุตถึงอายุบวชได้ท่านก็เลยอนุญาตให้ออกบวชในบวรพระพุทธศาสนา สำหรับเมืองมถุราที่เป็นเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของพระอุปคุตนี้นะคะ เราเรียกว่ามถุราหรือมถุราแปลว่าน้ำผึ้งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย อยู่ห่างจากกรุงนิวเดลีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร ใกล้ๆกับแม่น้ำยมุนา หลังจากที่ท่าน ได้บวชเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านได้บำเพ็ญธรรมตามรอยพระพุทธองค์ อยู่ที่ใต้ท้องทะเลหรือที่เราเรียกว่าสะดือทะเล ท่านมีนามเต็มว่า พระกีสนาคะอุปคุตมหาเถระ จากนั้นต่อมาไม่นาน ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอโศกมหาราช ครั้งนั้นพระพุทธศาสนาเสื่อมถอยลงเป็นอันมาก เนื่องจากมีชาวบ้านแฝงมาอาศัยผ้าเหลืองทำมาหากิน ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่เสื่อมศรัทธาในพระศาสนา พระเจ้าอโศกมหาราชจึงมีพระราชดำริที่จะชำระพระพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์ตามเจตนารมณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่วางแนวทางไว้ให้แล้ว จึงทรงสร้างพระสถูปมหาเจดีย์ที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ จำนวนทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน มหาเจดีย์ เมื่อพระองค์ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในพระมหาเจดีย์ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน องค์เรียบร้อยแล้ว พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะจัดงานฉลองสมโภชองค์พระมหาเจดีย์ทั้งหมด ให้สมพระราชศรัทธาโดยจัดฉลองให้ยาวนานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แต่ทรงเล็งเห็นว่างานสมโภชมหาเจดีย์นี้เป็นงานใหญ่มาก อาจจะมีภัยอันตรายหรือปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมาย พระองค์จึงขอให้คณะสงฆ์หาทางช่วยป้องกันเหตุต่างๆไว้ก่อน โดยขอให้คัดเลือกพระเถระที่สามารถมาช่วยป้องกันภัยอันตราย เมื่อพระเถระเข้าญาณพิจารณา ก็ทราบด้วยญาณของตนว่า พระสงฆ์ทั้งปวง ทราบว่าพระอุปคุตที่จำศีลอยู่กลางสะดือทะเลนั้นเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มาก สามารถเนรมิตครอบแก้ว คลุมตนเองไว้อยู่ใต้สะดือทะเล ควรที่มหาบพิตรจะไปอาราธนามาดูแลป้องกันภัยต่างๆที่อาจเกิดขึ้น พระองค์ทรงทราบความแล้ว จึงขอให้คณะสงฆ์ไปทำการอาราธนาพระอุปคุตโดยพระเถระทั้งหลาย ตกลงให้พระภิกษุหนุ่มสองรูป ผู้ทรงอภิญญาสมาบัติไปอาราธนาพระอุปคุตให้มาสู่ที่ประชุม พระภิกษุสองรูปนั้นจึงเข้าญาณสมาบัติระเบิดน้ำลงไปหาพระอุปคุต องค์พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช เห็นร่างกายของพระมหาเถระอุปคุตเจ้า แล้วหนักพระทัยเพราะว่าเห็นว่ามีร่างกายผายผอมมาก ร่างเล็กๆ พระองค์จึงคิดทดสอบว่าจะป้องกันภัยอันตราย งานเฉลิมฉลองมหาเจดีย์นี้ได้อย่างไร โดยรุ่งเช้าท่านทอดพระเนตรเห็นพระอุปคุตเดินไปบิณฑบาต พระองค์จึงมีพระราชบัญชาสั่งให้พนักงานเลี้ยงช้าง ปล่อยช้างตกมัน ไล่ออกไปทางพระอุปคุตเดินเพื่อจะทดสอบดูพระอุปคุตมหาเถระเจ้า รู้ว่ามีช้างกำลังวิ่งมาทางด้านหลัง จึงเข้าญาณสมาบัติ อธิษฐานจิตให้ช้างตัวนั้นแข็งประดุจหินไม่อาจขยับเขยื้อนได้ พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ทอดพระเนตรเห็นดังนั้น จึงรีบตรงเข้ามาขอขมา ทรงพอพระทัยยิ่งนัก เกิดความเคารพศรัทธานับถือพระมหาเถระอุปคุตเป็นอันมาก ครั้นถึงวันได้มงคลฤกษ์ จึงเริ่มพิธีงานบุญสมโภชมหาเจดีย์ครั้งนี้ขึ้น เมื่อพญามารรู้ข่าวจึงคิดจะหยุดงานสมโภช ตำนานกล่าวไว้ว่าพญามารหรือพญาวัสวดีมารลาธิราช เป็นตนเดียวกับที่เคยขัดขวางพระพุทธองค์เมื่อครั้งบำเพ็ญเพียรก่อนตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ มาครั้งนี้คิดจะทำลายพิธีนั้นเสียจึงแสดงอิทธิฤทธิ์ให้บังเกิดมหาวาตภัยอย่างร้ายแรง ที่มีกำลังพัดมาประหนึ่งจะถล่มแผ่นดินให้ทลาย พระอุปคุตเถระเจ้า เห็นอากาศวิปริตอย่างนั้นทราบชัดด้วยญาณอันประเสริฐของท่านว่า บัดนี้พญามารกำลังมาทำลายแล้ว ท่านจึงเข้าญาณสมาบัติโดยพลัน อธิษฐานให้เกิดเป็นลมเหมือนกัน แต่ลมของพญามารก็พ่ายแพ้ พญามารก็แผลงฤทธิ์ใหม่เป็นลมกรด เป็นเพลิง เป็นทะเลทรายเพลิง และประการอื่นอีกหลายอย่าง จนพญามารเกิดโทสะแรงกล้า พยายามจะทำลายล้างพระมหาเถระ จึงปรากฏตัวเป็นร่างพญามารขึ้น พระอุปคุตได้ทรมานพญาวสวัสดีมาร พระอุปคุตได้เนรมิตสุนัขเน่ามีกลิ่นเหม็นไปผูกติดไว้ที่คอของพญามาร พร้อมกับอธิษฐานว่า ไม่ว่าจะเป็นใคร เป็นเทพยดาหรือพรหมก็ตามที ขออย่าสามารถปลดเปลื้องหรือแก้ออกได้ จะมีแต่พระอุปคุตเถระเท่านั้นที่จะเป็นผู้แก้ได้ ดังนั้น ท้ายที่สุดพญามารหมดฤทธิ์ จึงมีจิตอ่อนน้อมในพระพุทธศาสนา พระอุปคุตเถระพิจารณาความเป็นไปในทางตั้งใจของพญามารแล้วว่ายอมแต่โดยดี เพราะฤทธิ์หมาเน่าที่ผูกคอไว้จึงได้ช่วยแก้ให้ เมื่อพญามารยอมแพ้ต่อซากหมาเน่าอ้อนวอนให้พระมหาอุปคุตแก้ซากหมาเน่าออกจากคอได้แล้ว พระมหาอุปคุตยังไม่ไว้ใจพญามาร เกรงว่าพญามารจะกลับมาทำลายพิธีในภายหลังอีก จึงเดินนำพญามารไปยังภูเขาสูงใหญ่ลูกหนึ่ง แล้วเอาร่างหมาเน่าโยนทิ้งลงเหวไป พร้อมกับเนรมิตให้สายรัดประคตยาวขึ้น พันคอพญามารผูกไว้กับภูเขาลูกสูงใหญ่นั้นพร้อมกับแจ้งว่าเมื่อเสร็จพิธีฉลองสมโภชพระมหาเจดีย์ ยาวนานเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วจะมาแก้โซ่ออกให้ และปล่อยเป็นอิสระ เมื่อวันเวลาผ่านไปเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน ตามที่ตกลงกันไว้แล้ว เสร็จสิ้นงานสมโภชลุล่วงไปด้วยดี พระอุปคุตเถระเจ้าจึงกลับมาหาพญามารโดยแอบดูอยู่ห่างๆเพื่อฟังเสียงพญามารว่าละพยศร้ายหรือยัง พญามารเองเมื่อจากทิพยวิมานอันเป็นบรมสุข มารับทุกขเวทนาเช่นนี้ ก็ละพยศร้ายในสันดานหวนนึกถึงพระพุทธโคดมจึงกล่าวสดุดีในความเมตตากรุณาของพระพุทธเจ้า ในเรื่องที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ว่าทรงบำเพ็ญสิ่งอันเป็นที่สุดหาไม่ได้เป็นที่พึ่งพำนักแก่สัตว์โลกทั้งมวลในกาลทุกเมื่อ พระองค์นั้นเป็นผู้ประเสริฐหาผู้เสมอเหมือนมิได้ อันหนึ่ง ในกาลก่อนข้าพเจ้าได้ทำร้ายพระองค์โดยประการต่างๆ แต่พระองค์ ก็ยังทรงพระมหากรุณาธิคุณ มิได้กระทำการโต้ตอบแก่ข้าพเจ้าเลยมาบัดนี้ พระสาวกของพระองค์ นามว่าพระอุปคุต ไม่มีเมตตาแก่ข้าพเจ้าเลย กระทำกับข้าพเจ้า ให้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส และได้รับความอับอายเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่า ข้ายังมีบุญกุศลที่ได้สร้างสมไว้แต่กาลก่อน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนา เป็นพระสัพพัญญูในอนาคต ดังเช่นพระพุทธองค์ต่อไปด้วยเทอญ ความจริงในอดีตชาติยุคสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า ที่เคยมีจิตตั้งมั่นที่จะบำเพ็ญเพียรให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยเช่นกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่มารที่ได้กระทำการขัดขวางพระพุทธศาสดา ตั้งแต่สมัยกัสสปะพุทธเจ้ามาจนถึงพระพุทธโคดม ก็ยังมีความอิจฉาริษยา เนื่องจากพระพุทธโคดมได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อนตนเอง ทั้งๆที่ ตนก็บำเพ็ญบารมีมามากพอสมควรเหมือนกัน แต่การกระทำในแต่ละครั้ง ก็มิได้ล่วงเกินทำบาปหนักแต่ประการใด เมื่อพระอุปคุตเถระได้ยินคำปรารภดังนั้น ก็เห็นว่าพญามารสิ้นพยศแล้ว จึงแก้โซ่ออก ปล่อยให้พญามารเป็นอิสระ พร้อมทั้งขอขมาพญามารและบอกว่าการกระทำครั้งนี้ก็เพื่อให้พญามารได้ระลึกถึงพุทธภูมิที่ท่านเคยปรารถนาไว้เท่านั้นเอง มิได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินประการใด ซึ่งพญามารก็เข้าใจดี ตามประวัติของพระอุปคุตมหาเถระเจ้า ผู้มีมหิทธิเดชานุภาพรูปนี้ ตามตำนานไม่ได้กล่าวว่า ท่านดับขันธปรินิพพานหรือยัง หรือท่านอาจจะยังมีชีวิตอยู่ชั่วกัปชั่วกัลป์ก็ได้ ด้วยอานุภาพแห่งอิทธิบาทภาวนาของท่าน ตามที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระอานนทเถระเจ้าไว้ว่า ผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่ให้มาก กระทำจนเป็นญาณ กระทำให้เป็นที่ตั้งไว้เนืองๆ สะสมรอบแล้ว และปรารถนาดีแล้ว ผู้ประสงค์ จะอยู่ตลอดกัป หรือเกินกว่ากัปก็ได้ อนุโมทนาท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ ทิปสตอรี่
सकल जगाचा तारणहार तू, या विश्वाचा पालनहार तू, मोदक प्रिय तू मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता. महाद्वार या नगरीचा.